สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์โตอาจารย์ศาสตราโตอ่อนรุ่งแสงในรายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับ รายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับออกอากาศทางช่อง YouTube อาจารย์โตวิเคราะห์ official ครับฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันด้วยครับและท่านมีปัญหาทางกฎหมายครับอย่าลืมปรึกษาเราสิตามัน Law and Consult Alliance ครับ โทรไปที่ ศูนย์ แปด แปด เก้า หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง เก้า ห้า ผมก็เริ่มกลับมาจัดรายการได้นะครับ ก็ค่อยๆทำไปนะครับที่ผ่านมาก็คิดว่า ให้ข้อมูลนั้นเป็นประโยชน์กับสังคม กับประชาชนนะครับเพื่อยกระดับความรู้ครับสังคมประชาธิปไตยนั้น รากฐานไม่ได้อยู่ที่นักการเมืองครับรากฐานไม่ได้อยู่ที่ ใครใดๆทั้งสิ้นครับนอกจากประชาชน เจตนาของผมนั้นนอกจากเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็คือการยกระดับความคิดความรู้ ของสังคมให้รู้เท่าทัน ความเป็นมาเป็นไปให้รู้เท่าทันว่าใครมันเข้านอกออกในใครมันจะทำอะไร กับบ้านเมืองเรา บ้านเมืองอันเป็นที่รักของเรานั่นเอง หัวข้อในวันนี้ครับ ปูตินเบ่งกล้ามนะครับ ใส่โลกตะวันตกเป็นที่เรียบร้อยครับ มาดูพูดถึงเหตุการณ์ที่ผมบอกว่ามันคือการเบ่งกล้ามครับทำไมผมพูดถึงเรื่อง geopolitics ภูมิรัฐศาสตร์ทำไมผมพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจ มากกว่าการพูดถึงเรื่อง อาวุธและยุทโธปกรณ์ต่างๆซึ่งสำหรับผมนั้นถือว่าเป็นของเด็กเล่นครับ สถานการณ์ล่าสุดครับปูติน และก็กราสพอมนะครับบรรษัทพลังงาน ขนาดใหญ่ ของรัสเซียนะครับซึ่งคุมการ ส่งออกก๊าซนะครับของรัสเซีย อันมีโรมัน นะครับอับราฮิโมวิชนะครับ เจ้าของสโมสรเชลซี เป็นหัวหน้าแล้วก็ โรมันคนนี้นั้นถือเป็นเรียกว่ามือขวาทางเศรษฐกิจคนหนึ่งของปูติน ล่าสุดครับกราสพอมนั้นนะครับ ลดกันปริมาณการส่งก๊าซเข้าไปในยุโรปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถึงสองในสามดันราคาก๊าซ ในยุโรป ทะยานขึ้นทันทีครับในเนเธอร์แลนด์มีข่าวว่าราคาก๊าซนั้นขึ้นไปถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปูตินเคยได้รับบทเรียนจากกรณีของการที่ปูตินนั้น ทำสงครามผนวกดินแดน ในเซาท์โอเชียเทียในจอร์เจีย รวมถึงการผนวกไครเมีย นะครับซึ่งเดี๋ยววันหลังผมจะมาพูดว่าทำไมปูตินนั้นนะครับถึงทำแบบนั้นโดยที่ในสายตาของโลกตะวันตกหรือคนที่เป็น เอฟ ซี ของพวกฝรั่งตะวันตกนั้น ดูเหมือนปูตินเป็นอันธพาล นะครับ จากเหตุการณ์ตรงนั้นครับตอนนั้นสหภาพยุโรปนั้นก็ร่วมมือกันนะครับในการไม่ส่งสินค้าเกษตรให้กับรัสเซีย และปูตินก็กลับมาอุดช่องว่างในเรื่องเสบียงกรังในเรื่องอาหารโดยการปฏิรูปการเกษตรในบริเวณ สามเหลี่ยม ทางตอนใต้ของรัสเซีย นะครับใต้ลุ่มแม่น้ำโวก้าลงมาจนทุกวันนี้ปูตินสามารถ ทำให้รัสเซียกลับมาพึ่งพาตนเองได้ในเรื่องอาหารการกินเรื่องอาหารการกินสำคัญ คนที่รู้ภูมิรัฐศาสตร์นะครับ ก็จะรู้ว่าประเทศใดก็ตามการศึกสงครามความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์นั้นมันเริ่มที่ ทุ่งนาป่าเขา เริ่มต้นที่ ความร่ำรวยทรัพยากรนั่นเองนั่นเป็นสิ่งที่คนไทยเราควรตระหนักด้วยนะครับ ฝรั่งเขาไม่ได้มี ความอุดมสมบูรณ์แบบเราไอ้พวกเราเนี่ยเขาเรียกตามหลักจิตวิทยานะครับ คนเรามีสิ่งใดมากก็จะรู้สึกสีเขียวครับรู้สึกปลอดภัยก็จะไม่เห็นความสำคัญ ของสิ่งที่มีมากในขณะที่ฝรั่งมันเห็นความสำคัญของบ้านเมืองเราความอุดมสมบูรณ์ ของ พืชผลทางการเกษตรนะครับนั่นเองปูตินนั้นพัฒนาตรงนั้นได้ ดังนั้นเมื่อปูตินอุดช่องว่างครับเกมที่ปูตินเดิน หมากลึกเดินมาโดยตลอดก็คือเกมในการวางท่อก๊าซนั่นเอง และเมื่อเรามาดูกับเหตุการณ์ปัจจุบันครับ ที่นาโต้และสหรัฐอเมริกานั้นกลัวการขยายตัวอิทธิพลของปูตินโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยูเครน ก็มีการนำเรือรบไม่ว่าจะเป็นกองเรือของอังกฤษกองเรือของ สหรัฐอเมริการวมถึงฝรั่งเศส เข้าไปป้วนเปี้ยนแถบทะเลดำเข้าไปในบริเวณ ที่เรียกว่าทะเลอาณาเขตนะครับเรียกว่า เข้าไปเหยียบจมูกกันเลยทีเดียวนั่นคือวิถีทางแบบพวกเวสครับพวกคาวบอยสหรัฐคือ ใช้ปืนครับใช้แสนยานุภาพทางการทหารข่มขู่ ไม่ต่างจากในอดีตครับที่มีกองเรือฝรั่งเศสเคยเข้ามาลุกลานอำนาจอธิปไตย ของไทยในสมัยของล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า ที่เรียกว่าเหตุการณ์รศหนึ่งร้อยสิบสองนั่นเอง นั่นคือสันดานของพวกฝรั่งก็คือ มุ่งหมายขยายอิทธิพลแย่งยึดทรัพยากร นะครับทั้ง ใช้สงครามนอกแบบเช่น hybrid war รวมถึงการใช้ถ้า hybrid war ใช้ไม่ได้ผล ก็ใช้ สงครามในแบบ นะครับ กันเลยก็คือใช้เรือปืนนั่นเองครับ แต่รอบนี้ครับปูตินหมากของปูตินนั้นวางการเกษตรไว้เรียบร้อยใครจะมาบีบเรื่องการเกษตร กับรัสเซียให้ขาดแคลนอาหารก็ทำไม่ได้อำนาจทางเศรษฐกิจของปูตินก็เพิ่มขึ้น รัสเซียกับจีนก็มีความสัมพันธ์ต่างตอบแทนที่ดีต่อกัน และปูตินก็ใช้ความอดทนในการวางท่อก๊าซ เพราะว่ายูเครนนั้นนะครับตอนหลังก็ซ่าเหลือเกิน ปูตินก็เลยเลี่ยงที่จะไปวางท่อก๊าซเข้าไปในทางเยอรมันที่เรียกว่าท่อก๊าซนอร์ดสตรีมสองนั่นเอง เพื่อทำให้ยูเครนประเทศที่เป็น ลูกไล่ของรัสเซียและรัสเซียก็รู้สึกว่ายูเครนนั้นก็คือส่วนหนึ่งของรัสเซียนั้นเลิกซ่าเพราะว่า ถ้าท่อก๊าซนอร์ดสตรีมสองเปิดได้นั่นหมายความว่า ยูเครนก็จะไม่สามารถที่จะได้รับประโยชน์โพดผลในทางเศรษฐกิจ ก็คือการได้รับค่าใช้ท่อก๊าซซึ่งเป็นรายได้หลัก ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เลยนะครับเรียกว่าทำตัวเป็นคนเก็บค่าผ่านทางนั่นเอง เพราะว่าถ้า Nord Stream สอง เปิดใช้ได้เต็มที่แน่นอนครับ ยูเครนลดความสำคัญลงและมีโอกาสครับที่รัสเซียจะลุกคลืบ ต่อจากโดเนตไครเมียเพื่อกลืน ยูเครนนั่นเป็นสิ่งที่เนโต้กลัวที่สุดก็เลยส่งกองเรือไปฉวัดเฉวียน แต่เกมของปูตินครับอดีตสายลับ เค จี บี ซึ่งทำงานในเดรสเดนปูตินพูดเยอรมันได้คล่องแคล่ว มีความสัมพันธ์ดีกับป้าแม็กนะครับนางแองเกลามาเคิล Bundeskanzlerin ของเยอรมนีซึ่งกำลังจะอำลาตำแหน่งหลังจากครองอำนาจมา สิบหก ปีสร้างความเจริญให้กับเยอรมันเยอะแยะนะครับ ปูตินเดินเกมด้วยความอดทนและเมื่อถึงวันนี้ครับ ยุโรปต้องพึ่งพาพลังงานก๊าซจากรัสเซียแบบเต็มไม้เต็มมือ ก๊าซสำคัญนะครับ เอฟ ซี ผมที่อยู่ยุโรปจะรู้นะครับว่าหน้าหนาวฤดูหนาว ของฝรั่งนั้นถ้าไม่มีการให้ความร้อนมันคือความตาย นะครับมันคือนรกที่เรียกว่านรกเย็นนั่นเอง ฝรั่งก็ถึงมีการจัดระเบียบเตรียมตัวฮะเพราะว่าเขาต้องเตรียมการทุกอย่างตลอดเพราะฤดูกาลของเขาผันผวนปรวนแปร ก่อนที่ฤดูหนาวจะมาเยี่ยมเยือนนั้นนะครับ เขาจะต้องทำการ เรียกว่าเตรียมพร้อมในเรื่องพลังงานอยู่ตลอดฝรั่งมันจึงออกล่าพลังงานฮะ ถ้าเป็นฝรั่งที่อยู่ในชนบทผมก็เคยไปอาศัยอยู่ในชนบท ในเมืองไฟรัสซิ่งนะครับซึ่ง อยู่แบบชาวบ้านชาวนาเลยนะครับ ก็ต้องผ่าฟืนเอาไว้ใครไปเที่ยวยุโรปก็จะเห็นว่าเขาจะมีกองฟืนเรียงๆนั่นแหละเขาไว้ใช้ในหน้าหนาวดังนั้นครับ พลังงานจึงสำคัญมากสำหรับฝรั่งยุโรปและปูติน ก็ปฏิบัติการด้วยความอดทนโดยการวางท่อก๊าซไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆสร้างความผูกพัน ในเรื่องพลังงานไปเรื่อยๆให้ยุโรปพึ่งพาพลังงาน ของก๊าซพรอมให้มากที่สุดครับ เหมือนกับที่ในอดีตรัสเซีย ต้องพึ่งพาสินค้าเกษตรจากยุโรปโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางยุโรปใต้นะครับอิตาลีสเปนพวกนี้ซึ่ง อุณหภูมิค่อนข้างอบอุ่นสามารถปลูก พืชพันธุ์ธัญญาหารได้ดีนั่นเอง นะครับ ก็เดินเกมแบบเดียวกัน แต่ตอนนี้รัสเซียไม่ต้องพึ่งพาเกษตรของ ยุโรปแล้วนะครับกลายเป็นยุโรปต้องพึ่งพาก๊าซ โดยเฉพาะยิ่งแหล่งสำคัญจากไซบีเรีย ปูตินก็จัดการปิดท่อก๊าซนะครับ ลดการส่งก๊าซไปในยุโรปสองในสาม เพื่อแสดง แสนยานุภาพให้ดูว่าถ้าคุณยังจะมาเล่นกับรัสเซีย คุณจะไม่ได้รับลูกปืน คุณจะไม่ได้รับ ขีปนาวุธ จากเครื่องบินซู ห้าสิบเจ็ดครับแต่คุณจะ แข็งตายครับนั่นคือเกมการเมืองโลกที่ค่อนข้าง โหด แบบสไตล์รัสเซียนรูเล็ตนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับในช่วงโควิดแบบนี้ครับการเสริมความรู้เป็นสิ่งสำคัญครับอย่างที่รู้ๆกันครับคอร์ส Trade in Crisis คอร์ส Online Billionaire Ticket นั้นนะครับ ผมให้หลักการในการที่คุณจะเข้าใจระบบเศรษฐกิจ การเทรดรวมถึงการทำธุรกิจว่า ธุรกิจไม่ใช่สิ่งง่ายครับแต่ถ้ามีความรู้ ธุรกิจของท่านจะดีขึ้นจะ smooth ขึ้น ท่านสามารถเอาอยู่และคุณภาพชีวิตของท่านดีขึ้นครับเดิมคอร์สแต่ละคอร์สนั้นราคา ห้าพัน สี่พัน นะครับผมลดให้ หกพัน ช่วงโควิดแบบนี้เศรษฐกิจไม่ดี ก็เอาไปในราคา สามพัน บาทไปเรียนครับคุ้มค่ากับการที่เรา คนที่ ประสบความสำเร็จกับคนที่ไม่ประสบความสำเร็จบางทีท่านใช้หัวใจ คนไทยเราชอบใช้ passion นะชอบใช้หัวใจ แต่อย่าลืมเอาสมองไปด้วยใช้ทั้งสองอย่าง นะครับหลายหลายครั้งผมเห็นธุรกิจหลายอย่างล้มเหลวไม่ใช่ว่าไม่ตั้งใจครับ แต่ ทำโดยไม่มีความรู้ดุจคนที่มีกำลังแต่เดินไปในความมืดซึ่งก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ครับไปสมัครเรียนกันครับสองคอร์ส ดีกว่าไปเรียนในมหาวิทยาลัยเป็นปีๆด้วยซ้ำไปนะครับเพียง สามพัน บาทในช่วงโควิดแบบนี้ รายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับพบกับผมอาจารย์โตอาจารย์ศาสตราโตอ่อนรุ่งแสงได้ใหม่ในโอกาสถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ